อันนี้มันไม่มีขาย
พริกป่นนะ
อันนั้นก็เรียกว่าช้อน
อืม
ถ้ามันเป็นเอเอนั่นมันเรียกว่าส้อมเข้าใจไหมอันนี้มันเป็นของ
โอ้มันกินมันกินข้าวเลยนะเออ อืม อ๋อนี่กินข้าวรอบสองรอบเย็นนี่นี่
เขาห่อข้าวมาด้วย
อืมเออเออโอ้
พอซ้อมห่อข้าวมากินด้วย
อืม
ใส่หมดเลยจริงๆนะถ้าถ้าเขาเขาเอกยำอันนี้ก็จะใส่พริกป่นด้วยเอ้ยใส่ปลาป่นด้วย
เออน้ำจิ้ม เราต้องใส่ถ่ายอันนี้ดีกว่าเออ
เออนั่นแหละ
อ้าวนี่แหละ
คลุกเลย พอไหมล่ะมะม่วงน้ำเยอะเนาะ
ยำ มะม่วง
ใส่กะทิอีกไหม
มันก็มันมีน้ำตาลมันก็ไหลออกมาเนาะ
เอาถ้าใส่อีกก็ใส่
เพราะว่านี่แหละมันจะอร่อย
ผงชูรสประมาณ
นะครับ
ฮะกินผงชูรสประมาณเท่าไหร่
<laughs>
ประมาณหมดซอง
อืม
ใส่มากอร่อยมาก อร่อยไหมปสองนั่นน่ะ
อืม
อร่อยแล้วไม่ต้อง
อู้อืม
ลืมแช่ข้าวเหนียวเนาะมาได้นึ่งข้าวเหนียวไว้
นี่ดูว่าผัดหมี่ก็ไม่ได้ผัดเนี่ยนะมันจะยังไงผัดหมี่ก็ยังไม่ได้ผัดอืม
ผัดมีอยู่บอก
ไม่ไม่ต้องออกมั้งเนาะเพราะมันจะหมดเวลามันจะเออ
ลวกไหมล่ะลวกไหม กินกับส้มตำน่ะอร่อยดี
ส้มตำมันจะกินไหมนี่เหลือยำนี่อีก
เนี่ยกลุ่ม
เออ
มันมีมันมีลูกชิ้นไง
อืม
กินกับลูกชิ้นน้องอ่ะ กลัวกลัวไม่อิ่มนะกลัวจะซื้อมาสักสี่ถุง
ชิมดูสิ รสชาติเป็นยังไง อืม
ไปไหนอีก
อืม
ไปไหนอีก
เล่นมาที่ต่อครับ
โอ้
เออ
โอ้ ดูพูด
อืม
พูดไม่เพราะเลย
เอาจานมาตักไปเลยกัน
เองนะ เองอาจารย์ใส่ช้อนให้พอด้วยลูก
อืม เออเอาดวนอันนั้น
ชิมฝีมือสิ
ทำอันไหน
อร่อยยังน่ะ
คือหน่อยสะอาดสะอาดหน่อยอืม
โอ้ยจังไง
อืม
แสดงว่าน้ำมันออกหมด
ฮะ
มะม่วงมันสุก
อืมมันมีมะม่วงมันเออมันมีทั้งดิบทั้งอะไรอืม
อมเปรี้ยวหวานลูก ได้อยู่ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง
เอาอะไรตักอืม
อร่อยเนาะ เทน้ำใส่นิดนึง
เอาช้อนให้อืม อู้อร่อยไหมยี่พุทธ
เอาไม่เห็นมีใครกินส้มตำ
ยังไงมากเลยนี่ ส้มตำคุ้มมันเหลือแต่เหลือแต่อะไรเหลือแต่มะเขือ <laughs> เส้นหาย
พอแล้วนี่นี่
อืม
ตกใส่เส้นใส่
อืม เอานู่นไปบนนั่นน่ะให้พอก่อนอืม
ปุ๋ย
อ่ะ